มายแอนนัท
อ่าสวัสดีครับทุกคนอุ้ยวันนี้
สวัสดีค่ะทุกคน
บันนี่กับชายเกิลอยู่ในเขาวงกตเฮ้ยอันนี้เขาวงกตใหม่นี่อันที่สองที่เราไม่ค่อยมาเล่นกันนี่ชายเกิล
เฮ้ยจริงด้วย รอบนี้เราอยู่อีกเขาวงกตนึงน่ะ
นี่ สนามกว้างมากเลยชายเกิลว่าแต่รอบนี้จะมีสัตว์ประหลาดตัวไหนออกมาอีกเนี่ยบันนี่เดาไม่ถูกเลย
ชายก็ก็เดาไม่ถูกเลยว่าแต่พอมันเป็นแมปแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าสัตว์ประหลาดมันจะออกมาจากตรงไหนน่ะ
ฉันว่ามันออกมาได้ทุกที่แน่เลยชายเกิลเราไม่ต้องเดาหรอก
เพราะอย่างที่เราเคยตกไปทุกทีสัตว์ประหลาดออกมาจากประตูนะบันนี่เฮ้ย อ้า
ไอ้ บันนี่รู้แล้ว
ว
วันนี้สัตว์ประหลาดตัวไหนชายเกิลป๊อบอิทนี่นา
ชายก็ก็เลอะแล้ว
นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ยบันนี่
นี่แน่อุ้ยทำไมมันไล่บันนี่
ว้าย
ถ้าบันนี่วิ่งหนีก่อนกระโดด
ฉันก็จะช่วยเองว้ายเธอหูบันนี่เธอกระเด็นโอ้
บันนี่กระโดด
อ้าวนึกว่าเธอกระเด็น
นี่แน่หูชายก็มันไม่ตายแฮะ
โอ้ ทำยังไงถึงจะจัดการชายเกิลป๊อบอิทได้หรือว่าเราจะต้องหนีอย่างเดียวบันนี่
นี่แน่โอ้ย แต่ก็บอกของกบเลยหนีแล้วว้าย
เออว้าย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 อ้า
ทางนี้
ว
โอ้ย
ชายเกิลหนีแล้วจ้า อย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมาโอ้โอ้อ้าว
แต่ก็เธออ่อนแออะ ฉันคิดวิธีการออกแล้วเราไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้าเขาวงกตหรอกแต่ว่าเราแค่ต้องอยู่ที่สูง
จริงด้วย ถ้าเราอยู่ที่สูงแล้วเราไม่เข้าไปในเขาวงกตเราจะออกจากแบบนี้ได้ยังไงน่ะ
เฮ้ยเราก็ไม่ต้องออกเราค่อยหาวิธีการออกไปก็ได้วิธีการที่เราจะต้องรอดจากเจ้าชายเกิลป๊อบอิทสีรุ้งก็คืออยู่บนที่สูงบันนี่ได้นี่
โอ
ตาเครน้ไว้แล้วสูงมากชายเกิลปีนขึ้นมาเร็วเจิบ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 บันนี่ปีนขึ้นมาแล้วชายเกิลตามมา
ฉันก็กำลังจะตามไป เจิบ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 
เฮ้โอเคคราวนี้มันว่าเราสองคนไม่น่าจะมีภัยอันตรายใดๆจากเจ้าชายเกิลป๊อบอิทสีรุ้งแล้วชายเกิล
ฮ่าฉันก็ว่างั้นแหละเครนอันนี้มันดูแข็งแรงมากเลยนะบันนี่
จริงด้วยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นข้างหลังเธอมันมาแล้วเสาเครนข้างล่างเราหายไปชายเกิล
มัน
ว้ายมันกระทุ้งมันกระทุ้งเครน
มันเนี่ย โว้ว
โอ้ยหล่นก็วิ่งเลยวิ่ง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 
หนีจ้า
มันมาแล้วฉันก็ฉันพามันไปหาเธอเฮ้ยโอ่
เนี่ยบันนี
้
อย่ามาหาชายเก้านะ
โอ้หลังหัก
โอ้โหฉันจะพามันไปหาเธอฮ่าฮ่า บันนี่เธอกระเด็นเออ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 อ้าว
ชายเกิลเป็นไงล่ะกรรมตามสนองเอ่อวิธีการเมื่อตะกี้เราเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะเนี่ยชายเกิล
ใช่ ฉันว่าถึงเราอยู่บนที่สูงในเขาวงกตตรงนี้ก็ยังไม่ work น่ะ
เอ้ยฉันว่าอย่างนี้เราต้องทำข้อตกลงกันกับเจ้าชายเกิลป๊อบอิดสีรุ้งแล้วใช่ไหม
ใช่สิบันนี่
ไม่ฉันถามป๊อบอิดสีรุ้งหลังเธออะใช่ใช่ไหมถอยออกมาชายเกิลมันล่องหนอยู่
ว้าวมันซ้อนบนตัวฉันเลยนะ
มันอาจจะเป็นวิญญาณหลอนตามติดชีวิตเธออยู่ก็ได้นะชายเกิล
เฮ้ยชายเกิลป๊อบอิทสีรุ้งกับตัวของชายเกิลเองไม่เหมือนกันตรงไหนเอาปากกามาวงสีบันนี่
มันอาจจะวงได้หลายจุดเลยแหละ อย่างนี้ดีกว่าบันนี่ถามหน่อยเออเราทำข้อตกลงกันนะ เดี๋ยวเราจะนับหนึ่งถึงสิบแล้วบันนี่กับชายเกิลอะขอวิ่งเข้าไปก่อนโอเคไหมเดี๋ยวบันนี่จะนับหนึ่งถึงสิบแล้วบันนี่ป๊อบอิดสีรุ้งเนี่ยค่อยตามทีหลังนะโอเคไหม
โอเคไหมไม่มีเสียงตอบรับงั้น
เอ๊ะ ไม่ตอบแสดงว่าโอเค
อ่า
นะงั้นนับหนึ่งถึงสิบนะโอเคหนึ
ว่าย
งอ่า ยังไม่ถึงสิบเลย เอาไหม อ่าอ่าขอขอโทษนะเมื่อกี้เราอาจจะคุยกันผิดพลาดไปนิดหน่อยเนาะชายเก้าเนาะ
ใช่ใช่ใช
ก็คือว่า
่
บันนี่จะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วค่อยไล่บันนี่กับชายเกิลโอเคไหม
โอเคหรือเปล่าโอเคแหละไปกันเถอะบันนี่
น่าจะโอเคแหละ เออน่าจะโอเคแหละเมื่อกี้เขาเข้าใจว่าหนึ่งถึงสิบแล้วก็พึ่งเลยเอออันนี้คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
งั้นบันนี่ฉันว่าเรารีบเข้าไปได้เลยได้เลย
งั้น ตอนนี้ให้ชายเกิลนำก่อน ให้ชายเกิลนำก่อนโอเคนะเดี๋ยวบันนี่จะเริ่มแล้วนะสามสองหนึ่งไปชายเกิลหนึ่ง
เลย
สองสาม สี่
เร็ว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 
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ว่ายบันนี่เธอระวังหลุมนะ
เอ้ย กระโดดว้าว
เฮ้า
โอเค
มาทาง
ไอ้ชายเกิลเราเราเรารอตรงนี้ไหม
ว่ายทางตันทางตันฮะ
ชายเกิลเราเรารอตรงนี้ไหมเผื่อมันตกหลุมเราจะได้ชนะเลย
ใช่จริงด้วยบันนี่เรารอสังเกตการณ์ก่อนไหม ฮะแอบมองแอบว้าย
ยีไป
เอิม
มาจากไหนเนี่ย
นั่นสิทำไมไม่ผ่านหลุมนะ
ก็ก็คือเมื่อกี้บันนี่ตกใจจริงๆนะ
โอ้บันนี่ทำไมตีฉันทำไมเนี่ย
ก็ชายเกิลเมื่อกี้เราพลาดไปหน่อยเนาะเอ๊ว่าแต่เจ้าชายเกิลป๊อบอิทสีรุ้งเนี่ยมันวิ่งไปทางไหนก็ไม่รู้มันน่าจะเข้าทางนี้แน่เลยมันมีทางลัดที่ไปโดยไม่ต้องผ่านหลุม
โอ้ย ใช่บันนี่โหยแล้วอีกอย่างนะทำไมมันไปทางนี้ยังจะมีเรดาร์จับตัวเราอยู่แน่
เราเราคิดพลาดไปหน่อยชายเกิลรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ชายเกิลนำใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วเรามาดูกันซิว่าเจ้าชายเกิลป๊อบอิทสีรุ้งเจ้าจะตามมาได้ไหม
อืม
โอเคพร้อมแล้วเราไปเลยไหมดีนะที่เราทำข้อตกลงกับมันได้ <laughs> เอานะพร้อมแล้วเริ่มไปหนึ่งชายเกิลนำเลย
โอเค ไปเลยบันนี่ ได้ เลยไปเลยไปเลย ไปทางเดิมไปทางเดิมเร็วเร็วเร็วบันนี่
สอง สาม
ฮึบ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 
สี่ ห้า
ตามมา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 
หก
เรามาทางนี้บ้างเรามาทางนี้บ้างบันนี่เร็วเร็วเร็ว
เจ็ด แปด เก้า สิบ
มันจะได้งงมันจะได้งงไปเลยเราก็งงเหมือนกันว่าเราอยู่ไหนแล้วเฮ้ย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 
สิบแล้วสิบแล้วชายเกิล เร็ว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 
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ทางไหนทางไหนทางไหน
ทางนี้ทางนี้เอ๊ะเริ่มงงเริ่มงงบันนี่เริ่มงงแล้วเนี่ย
ทางนี้ อ้ายชายก็ก็งง
ไอ้ชายเกิลโอ้โหเราวิ่งทางตรงอย่างเดียวเลยเนาะ
เราซิกแซกว้ายทางตันทางตัน
ว้าว อ่ะตายแล้ว
มานี่มานี่
ตายแล้วตายแล้วอ่ะโอเคทางนี้ทางนี้
มานี่มานี่อ่ะเร็ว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 
อ่านี่นี่บันนี่ทางนี้
มานี่
ชายเกิลไปเร็วเร็วเร็ว
โอ้ เราต้องหลอกล่อให้งงในเขาวงกต เฮ้ยไม่ใช่แค่มันงง
หมายถึงเรา เรางงกันเอง
<laughs> บันนี่เธอนำบ้างบันนี่เธอนำบ้าง
อ่ะบันนี่นำบันนี่นำทางนี้ทางนี้ทางนี้
ว้ายมันมาแล้วเร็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 วว้าวว้าวว้าวจุ๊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 เร็วเร็วเร็ว
เร็วชายเกิล ทางนี้ทางนี้ชายเกิลเร็ว ชายเกิลทางนี้ ชายเกิลทางนี้ชายเกิลทางนี้
ว้าว ว้าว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 เร็วสิเร็วสิเร็วว้าย
ชายเกิลทางนี้ชายเกิลทางนี้ ชายเกิลทางนี้ชายเกิลทางนี้ ไม่ชายเกิลเธอทิ้งฉันทำไม
เฮ้ยบันนี่เธอยังรอดเอิ่ม
ว้า
ไม่รอดแล้ว
ฉันว่าเด็ดทาหน้าบันนี่นำเองดีกว่าว่าแล้วมันอยู่กับฉันไม่ไปไหนเลยชายเกิลฉันจะฟื้นยังไงเนี่ยโอ้ยเมื่อตะกี้ใกล้แล้วนะชายเกิลเราพลาดไปนิดเดียวตรงที่ว่าเราใช้เวลาวิ่งในเขาวงกตนานเกินไปจนเจ้าชายเกิลป๊อบอิทสีรุ้งนี่มันไล่ตามมาทัน
โอ้ยใช่เลยแต่ฉันว่าเราก็หลอกล่อให้มันงงได้เยอะอยู่แหละ
จริงด้วยชายเกิลสับขางงกันเอง <laughs> แต่ว่าชายเกิลฉันว่าเมื่อตะกี้เนี่ยเราขาดกำลังใจนะถ้าเกิดเราได้แรงใจจากทุกคนด้วยการกดไลค์แล้วก็ใครที่ยังไม่กด
ใช่
Subscribe เนี่ยกด Subscribe ให้เราเนี่ยเราก็จะมีแรงใจเพิ่มขึ้นจะได้วิ่งไปต่อได้ไกลกว่านี้ถูกต้องไหม
จริงด้วยบันนี่เมื่อกี้เราน่าจะขาดไปเยอะเลย
ใช่โอเคงั้นคลิปนี้บันนี่กับชายเกิลขอไลค์ให้ถึง ห้าพัน ไลค์เลยแล้วใครที่ยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามให้บันนี่กับชายเกิลด้วยนะอืมทุกคนเริ่มกดกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วอุ้ยกดเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวอุ้ยบันนี่เริ่มแบบเริ่มมีกำลังใจมากขึ้นแล้วชายเกิลว้าว
ฮึบฮึบฮึบ
ดีดแล้วเนี่ยตอนนี้เฮ้ยงั้นเราเริ่มเลยไหมชายเกิล
อ้าว เริ่มเลยงั้นรอบนี้ฉันให้บันนี่เลือกเลย
เราเริ่มเลยไหม ตอนนี้บันนี่นำนะ ได้เลยโอเคงั้นถ้าพร้อมแล้วก็ไปหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หุ้ยมีหลุมตรงนี้มีหลุมชายเกิลกระโดดอ้า
โอ้ ใช่ใช่ใช่ เออไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปทางนี้ไปทางนี้ชายเกิล แล้วก็ขึ้นทางนี้นี่บันนี่รู้ทางนี่แล้วเราก็จะขึ้นนี่
ฮึบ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  ว้าวเก่งมากเลย
ไงล่ะ ไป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 เร็วเร็วก่อนที่มันจะมา
ฮึบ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 
เนี่ยตอนนี้เราก็ดูได้ว่ามันอยู่ไหน
ฮึบฮึบ
อุ้ยมันอยู่ข้างล่างหอคอยแล้วชายเกิลนี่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 ใต้พื้นเราใต้เท้าเรา
ว้าวมาแล้วมาแล้วไปต่อไปต่ออุ้ย
อ้าว
เฮ้ยบันนี่ มัน
ไปชายเกิล
เออไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปไป
เมื่อกี้มันกระแทกฉันจากนี่เลยน่ะว้ายเธอไปพาฉันเลยดิ
เดี๋ยวก็จะพาเธอ มันมาแล้ว มาแล้วชายเกิล
เฮ้ยว้ายว้ายว้าย
ชายเกิลฉันทิ้งชายเกิลเธอตัวหนักอ่ะฉันทิ้งเธอไว้ตรงนี้นะ
โอ้ไม่นะบันนี่โอ้โว้โว้มันพาฉันไปด้วยแหละดูสิเฮ้ยเฮ้ยบันนี่ว้าย
ไปนี่กระโดด
ไอ้ไอ้ โอ
อ้านี่ตกแมป
้ มันไปเดินเล่นในเขา
ชายเกิลเธออยู่ไหนนะ
ฉันยังอยู่ที่เดิมมาดี
เดี๋ยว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 มันนี่พาขึ้นไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันนี่เดี๋ยวมันนี่ไปไปรับชายเกิลเองนะชายเกิลเธอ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 นี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลยพร้อมยังอ้าวมันมาแล้ว
นี่ อ้าว
ชายเกิลช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยเอ้าเอ้าอ้า
เอาบันนี่เอาฉันกระดูกกระเดี่ยวหักหมดแล้ว
มันผิดที่เธอที่ฉันต้องพาเธอไปด้วยเนี่ยชายเกิล นี่ตอนนี้เราก็วิ่งมาไกลแล้วเหมือนกันนะเนี่ยชายเกิลฉันไม่เห็นตัวชายเกิลป๊อบอิทสีรุ้งเลย
ใช่ เฮ้ยฉันก็ไม่เห็นเลย
เอะ
ฉันว่าเราถึงเวลาต้องไปต่อแล้วบันนี่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
งั้น ชายเกิลฉันว่าเรากระโดดลงตรงนี้แล้ววิ่งตรงสันกำแพงดีกว่ามันจะได้แบบ
เราจะได้มองเห็นมันใช่ไหมล่ะ
นะ ใช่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 เราไม่ได้โกงเนาะ
เฮ้บ เฮ้บ โอ
เอ้ยโอเค้เราวิ่งทางนี้เอ๊ะเอ๊ะไม่เห็นเลยเงียบมากเลยนะรอบนี้เนาะชายเกิล
โอ้โห ใช่ ฉันว่ามันต้องคิดว่าเราตายแล้วแน่ๆเลย
จริงด้วยเอเอ้ยถ้าอย่างนี้ก็สบายใจได้เราก็วิ่งเข้าสู่ทางออกได้อย่างสบายใจ
ได้ว่าแต่ทางออกอยู่ไหนอะที่นี่เธอรู้เหรอ
รู้ชายเกิลมาทางนี้เดี๋ยวทางออกมันจะอยู่ตรงนี้นี่ไง
ไหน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 
มันจะมีประตูอยู่แถวนี้แหละเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ชายเกิล
ไอ้ยจริงด้วย
อะเดบันนี่มาแล้ว
ว้าวในนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไป ในที่สุด ใช่น่ากลัวมากเลยชายเกิลโหมืดจังเปิดไฟแป๊บบันนี่กลัวจัง
จะมีอะไรโผล่มาไหมเนี่ย นอกจากชายเกิลป๊อปอิดนะเฮ้ย
นั่นนะสิชายเกิล ใต้หลังเธอมันมาแล้วชายเกิลวิ่ง
ว้ายโอ้ยโอ้ยอุ้ย
แล้วเธอจะไปหามันทำไม โอ้มันลากศพเธอมาด้วย
เอาเอา เอาเอา
ชายเกิล
ว้าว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 วันนี้ฉันยังไปกับเธออยู่ตลอด
ชายเกิลมันจะถึงทางออกอยู่แล้วเธอจะถอยไปหามันทำไม
ฉันหลงทิศ